อืม อ๋อเรื่อง
พี่ฟ้าหิวข้าวอีกแล้ว น้ำอุ่นค่ะพี่ฟ้ากินด้วยค่ะ แบ่งให้พี่กินด้วยสิคะ เราเป็นน้องเราต้องรู้จักแบ่งปันนะคะ นั่นแหละค่ะ อ่ะ อ้ำ เก่งมากค่ะพี่ฟ้า
อะโกเล็กนะโกเล็ก อีโกเล็ก นี่โกเล็ก
พี่ดาก็หิวแล้วลูก
ที่ยา
พี่ดาหิวเหมือนกัน พี่ดาหิวข้าวไหม
ที่จะหาย
ชีต้าอยู่ห้องย่า ชีต้าอยู่ห้องย่าค่ะ
เย่หาย
ชีต้าหายไปห้องย่า
หายคือค่ะ
ค่ะ น้ำอุ่น
หาย
น้ำอุ่น
ละ
ใช่ค่ะ หายไปห้องย่าค่ะ ชีต้านอนอยู่ห้องย่าค่ะ น้ำอุ่นแบ่งข้าวเหนียวให้พี่แพนด้าด้วยค่ะ
เย่เย่
พี่แพนด้านอนกิน พี่แพนด้าได้ก้อนใหญ่ อร่อยไหมพี่แพนด้า แซ่บบอ
เอาไหม
อร่อยไหม
อร่อย อร่อย
อร่อย อร่อย
เจ็บไหม
แซ่บ โอเค thank you ค่ะลูก น้ำอุ่นค่ะลูก พี่โซฟาหิวอีกแล้วค่ะ ดูสีมองแล้วน่ะน่ะ
อืม
น้ำอุ่นพี่โซฟาหิวข้าวเหนียว โอ้ย พี่โซฟาได้กินข้าวเหนียวก้อนเล็ก
จียา
ให้พี่แพนด้าด้วย โอ้โห แล้วน้ำอุ่นกินยังคะ อ้าวน้ำอุ่นทำไมให้พี่แพนด้าเยอะกว่าพี่โซฟาล่ะลูก
นี่ก็เล็ก
ก้อนเล็กให้พี่ใคร อ้าวแล้วพี่แพนด้า ไอพี่แพนด้ากินพอแล้วแล้วแล้วพี่โซฟาล่ะลูก
ก็เล็ก
หนูกินด้วย ไม่ต้องเป่าลูกมันไม่ได้ร้อนลูก น้ำอุ่นพี่โซฟาค่ะ หิว
จียา
พี่
อ้าวเก็บไหม
อร่อยแซ่บค่ะ